สิ่งที่เป็นเงื่อนไขใหม่นะตอนนี้แล้วทำให้ เซ็ต Index เนี่ยชะลอการปรับขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของการกระทบกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับคราวนี้เนี่ยเราไปดูสถิติเหมือนกันในปีห้าสี่นะครับบริเวณเขาพระวิหารเนี่ยผมว่า เอ่อเราเราผมขออนุญาตแชร์ในตัวของ
ค่ะ
เอ่อสไลด์สักนิดเดียวนะครับเพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพว่า มัน เราต้องมองอะไรหลังจากนี้นะครับในแง่ของ เอ่อประเด็นที่เกิดขึ้นเทียบกับอดีตนะครับคือถ้าเกิดเรามองภาพอดีตเนี่ยตอนเขาพระวิหารเนี่ยก็กระทบในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับคือ ศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับก็จะเป็นแบบ เอ่อ แล้วมีบุรีรัมย์ด้วยนะครับก็จะเป็นทางทางโซนตรงนี้นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอำนาจเจริญแถวๆนี้นะครับเอ่อส่วนด้านล่างตรงนี้นะ เอ่อไม่ได้มีประเด็น นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสถานการณ์เนี่ย จำกัดอยู่แค่นี้ นะครับก็จะคล้ายๆกับกรณีเขาพระวิหารเนี่ยเราจะเทียบเคียงได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเอ่อเกิดขึ้นในเดือนกุมภาก่อนปีห้าสี่นะครับแล้วก็มารุนแรงเนี่ยในเดือนเมษา เราก็ไปเช็คดูครับเดือนกุมภาเนี่ย เซ็ต Index ปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอส ซี ไอ Asia ex Japan เนี่ยขึ้นแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แปลว่า เรา outperform ถ้าสถานการณ์นี้เนี่ยมีผลกระทบกับบรรยากาศการลงทุนจริงเนี่ยหุ้นไทยไม่ควร outperform นะครับแต่ปรากฏว่า outperform ได้แปลว่านักลงทุนมองผลกระทบเป็นเพียงระยะสั้นนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นใน ระบบป้องกันประเทศของไทยนะครับก็คือกองทัพแถวหน้านะว่าจะสามารถจัดการสถานการณ์ได้ในเวลาอันสั้นนะครับเลยทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยตอนนั้นก็ลบอยู่ประมาณวันสองวันนะครับแล้วกลับมา outperform ได้ตอนเดือนเมษายนนี่ปะทะกันหนักเหมือนกันนะครับใกล้เคียงกับตอนนี้เนี่ยก็ เซ็ต Index บวก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ Asia ex Japan เนี่ยบวกแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็ outperform อีก นะครับผมก็เลยคิดว่าให้ดูตัวของพื้นที่เป็นหลักนะถ้าเกิดว่าพื้นที่เนี่ย ยังเป็นกลุ่มเดิม นะครับก็คิดว่าผลกระทบเนี่ยอาจจะไม่น่าจะเยอะมากนะครับเอ่อแต่ถ้าเกิดว่ามีการขยายพื้นที่ไปอันนี้จะใช้สถิติไม่ได้ละอาจจะต้องระมัดระวังละนะครับว่าผลกระทบเนี่ยมันอาจจะเอ่อมากกว่าที่เราประเมินกันไว้ในแง่ของบรรยากาศการลงทุนนะครับส่วนในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเอ่อเรื่องของตัวเลขการค้าผมว่าทุกคนทราบดีนะว่า กัมพูชาเนี่ยพึ่งพาไทยเป็นส่วนใหญ่นะครับเราพึ่งพาวัตถุดิบจากกัมพูชาน้อยมากนะครับมูลค่าการค้าระหว่างกันเนี่ยอยู่ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยคิดว่าที่ผ่านมาเรามีการ ปิด ช่วงเวลาของชายแดนนะครับมันก็ทำให้การค้าเนี่ยทรุดอยู่แล้วนะครับก็เลยคิดว่าเอาเฉพาะเรื่องปัจจัยพื้นฐานเรื่องการค้าเนี่ยผมมองว่าคงไม่ได้กระเทือนมากกับไอ้ตัวเลข สามเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ มีการปะทะกันแล้วทำให้การเปิดชายแดนเนี่ยต้องล่าช้าไปผมคิดว่ามันอยู่ในระดับที่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์ได้อยู่แล้วแล้วอยากให้เห็นตัวเลขว่า บูมเบิร์กเนี่ยทำกำไรบริษัทจดทะเบียนไว้แปดสิบเก้าบาทต่อหุ้นนะครับ
ค่ะ
นักวิเคราะห์ไทยเนี่ย ไอ ไอ เอ ทำอยู่แปดสิบห้าบาทต่อหุ้นแปลว่าเรารองรับความเสี่ยงตรงนี้ไว้หมดแล้วนะครับก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เยอะนะครับแต่สิ่งที่ต้องติดตามก็คือ ขยายพื้นที่ไหมนะครับเอ่อถ้าเกิดขยายพื้นที่เป็นลบนะแต่ถ้าเกิดว่ามีการเข้าสู่โต๊ะเจรจากันสักนิดนึงเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็น sentiment เชิงบวกให้ดึงกลับขึ้นมาได้เพราะเมื่อวานเนี่ยเราลงไปเพราะเรื่องนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด จุดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัวของ iShares เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand เมื่อคืนเนี่ยก็ลงไปประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลงนำไปประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้วันนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงในแง่ของการลงทุนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการเจรจากันได้เนี่ยนะฮะชะลอการปะทะชั่วคราวเนี่ยผมว่าอาจจะเห็นการดึงกลับมา หกเจ็ด จุดอย่างน้อยเนี่ยที่ที่ลงไปเมื่อวานนี้เนี่ยดึงกลับมาได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันจันทร์เราหยุดด้วยนะครับก็เลยคิดว่าวันนี้อาจจะเป็นลักษณะทรงๆมากกว่าเพื่อรอดูพัฒนาการที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับก็คือ นอกจากติดตามข่าวสารแล้วเนี่ยผมคิดว่าต้องส่งกำลังใจนะครับให้กับ พี่ๆทหารด่านหน้านะครับแล้วก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบในบริเวณตรงนั้นด้วยนะ
ค่ะ แสดงว่าเบื้องต้นถ้าสมมติว่าไม่ลุกลามบานปลายก็ถือว่าไม่กระทบตลาดหุ้นไทยนะคะ
ใช่ครับเราประเมินว่าไม่ได้กระทบอย่างมีนัยสำคัญครับเพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับแล้วก็เอ่อเราพึ่งพา ต้องบอกว่าพึ่งพาในแง่ของสังคมและเศรษฐกิจกับ เอ่อทางกัมพูชาเนี่ยน้อยมากนะครับก็เลยคิดว่าไม่ได้มีนัยยะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของทางสังคมนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องของ sentiment ซะมากกว่า